สับ ต่อไป หั่น นี่ สดจริงนะครับ ไม่น่าจะมีใครเถียง <laughs> วันนี้จัดส้มตำยายเพลิงแบบสดๆ คาต้น เกินไปละ เกินไปแล้ว พอ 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 ไป ไป ไปเอาพริก ไปเอาพริก ขั้นตอนแรก นี่เลย เรามาเก็บพริกกันเลยแบบสดๆ นี่ดูฮะ ใส่เลย พริกแห้งกระเทียมใส่ลงไป ต่อไปใส่ผงชูรส น้ำเชื่อม ปลาร้า นี่เป็นปลาร้าแบบตอน มะนาวบีบลงไป สูตรยายเพลิง ไม่ใส่เปลือก
ยั่ว
จากนั้นนี่เลยมาปอกมะละกอแบบสดๆ คาต้น <laughs> สับ ต่อไป หั่น นี่ สดจริงนะครับ ไม่น่าจะมีใครเถียง <laughs> ยั่วอีกทีหนึ่ง จากนั้นก็เทเลยครับ นี่ อุ้ย ข้อดีของการตำข่าสดๆ ข่าต้นสดๆ ก็เวลามันเหลือเราก็สามารถกินวันหน้าได้ ไม่เสีย ขอลองกินกับผักกระถินหน่อย มา ดู อร่อย โอ้ ขนมจีนก็เส้นยาวเหยื่อย มา
ดูกระถิน
แซ่บเต็มเครื่อง
กินด้วย นี่